เปิดโปรแกรม Android Studio โอเค ก็เข้ามาที่หน้า Welcome to Android Studio นะครับ ก็จะมี Quick Start ก็จะเป็น New Project Import Project นะครับ ตอนนี้เราก็ใช้เป็น New Project พอคลิกเข้าที่หน้า New Project ก็จะมีให้ใส่ Application Name นะครับ Default ก็จะเป็น My Application เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่เป็น Company Domain แล้วก็เป็น Package Name นะครับ ถ้าจะ Edit Package Name ก็จะอยู่มุมนี้นะครับ Edit Package Name แล้วก็ Source Code ก็จะเก็บไว้ที่ Location นี้นะครับ โฟลเดอร์นี้ เมื่อตั้งชื่อต่างๆเรียบร้อยแล้วเราก็ next ไปเลย ก็จะมาที่หน้าเลือกตัว เอส ดี เค เลือกแพลตฟอร์มที่เราจะใช้ทำงาน ก็จะ default เป็น Phone Tablet ตรงนี้นะครับ ก็เลือก เอ พี ไอ version ก็จะเป็น KitKat ก็เป็น สี่จุดสี่ นะครับ หรือถ้าเราเลือกเป็นแบบอื่นๆ Wearable ที วี หรือ Google Glass ซึ่งต้องดาวน์โหลดตัว เอส ดี เค เข้ามาก็สามารถเลือกใช้ได้ แต่ตอนนี้ของผมยังไม่ได้มีดาวน์โหลดมาก็จะไม่มีครับ ตอนนี้เราก็เลือกเป็น Phone and Tablet ไปก่อน แล้วก็ Next ไปเลย หน้านี้ก็จะเป็นการเลือก Activity ก็จะมีหลาย ๆ แบบให้เลือกเป็นเริ่มต้นว่าเราจะใช้เป็นแบบ Blank Activity หรือจะมีแบบ Fragment นะครับหรือจะมีเป็นแบบ Full Screen หรือจะใช้กับ Google Map หรือจะใช้เป็นแบบเมนู หรือจะใช้แบบเป็น Login Activity นะครับ เริ่มแรกนี้เราก็ใช้เป็นแบบ Blank Activity ก่อนแล้วกันนะครับ App Activity เปล่าๆ เลือกเรียบร้อยแล้วก็ Next ไปเลย ก็จะเริ่ม Create ตัว Activity ให้นะครับ ชื่อของ Activity ก็จะเป็น My Activity เต็มๆมันก็คือ my activity dot java ส่วน layout name ก็จะเป็น activity underscore my dot xml นะครับ ถ้าเป็น layout ก็จะเป็น xml ส่วน title ก็คือหัวชื่อแอป ตรงนี้ก็สามารถแก้ไขได้ เรียบร้อยแล้วเราก็ finish ได้เลยนะครับ โปรแกรมก็จะเริ่มสร้างโปรเจกต์ให้ รอสักครู่ ตอนนี้ก็สร้างโปรเจกต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีให้ สาม ส่วนครับ ส่วน ที่เป็น โฟลเดอร์ Project Explorer นะครับ ส่วนที่เป็นโค้ดแล้วก็จะเป็นตัว Preview นะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่แท็บตัว activity underscore my xml นี้ แล้วก็จะมีแท็บ Java ก็สลับไปสลับมาได้ โอเค ตอนนี้เราก็สร้างตัว Android Project ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะมาดูในส่วนอื่นกันต่อไป